ครับ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ เพื่อนเกษตรกรเพื่อนเกษตรกรรม เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์ เอฟ ซี พริกไทย เอฟ ซี ไม้มงคล เอฟ ซี เกษตรกรผู้ทำเกษตรกรรมทุกสาขาพืชทุกทิศทั่วไทยทุกเพศทุกวัย ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยพี่น้องปองปาย สวัสดีสมุทรทุกคนนะครับเนาะ เกษตร Max Grow Channel ครับร่วมกับสวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม เพจเพื่อนเกษตรพริกไทยซีลอนพีพี หจกซีลอนพีพีฟาร์มเวิร์นอำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร ผู้ผลิตพริกไทย ทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ พี่น้องปองปาย สวัสดีสุภูทุกคนนะครับเนาะ มาพบมาพบกันวันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์ที่สอง เดือน กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันดีครับ วันอาทิตย์ วันที่เหมาะแก่การทำการมงคล <laughs> วันที่ หลายคนดีใจ หลายคนเสียใจ <laughs> หลายคนก็เป็นเศรษฐีใหม่หลายคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> วันที่สอง อ่ะ ว่ากันไปได้ครับเนาะวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์พริกไทย ตามฤดูกาล ก็จะเป็นการขอบพระคุณยิ่งครับหากพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังรับชมอยู่ในรายการ ขณะนี้เรากำลังทำการไลฟ์สด ผ่านแอปพลิเคชัน Prism ด้วยระบบสตรีมมิ่งเผยแพร่สัญญาณออกอากาศสองช่องทางพร้อมกัน ทั้งทาง Facebook และก็ทาง YouTube หากท่านรับชมรับฟังทางช่องทางใดอยู่ที่ไหน เสียงภาพชัดเจนดีไหม หากท่านจะมีส่วนร่วมในการจัดทำรายการรายงานผลการรับฟังเข้ามาก็จะเป็นการขอบพระคุณยิ่งครับ ตอนนี้แอดมินเรายังดูอยู่ไหมครับเนี่ย ไม่ทราบว่าสัญญาณออกอากาศไปเช่นใด เสียงภาพเสียงดนตรี เสียงคนพูดแมทกันดีไหม โอเคแอดมินตอบมาแล้ว แอดมินไม่ตอบทันทีผมก็ไปไม่ได้นี่หรือว่าผู้ชมไม่เข้ามาผมก็ไปไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นพริกไทยที่ สวนข้างบ้านเรา มีเนื้อที่การปลูกประมาณหนึ่งงาน อันนี้บ้านเราครับเนี่ยนี่บ้านเราที่อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร เราไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด ประมาณสามเดือนละ <laughs> เข้าเดือนที่สี่ละ ไปทำแปลงพริกไทยอยู่โน่นแต่มันก็ไม่เสร็จครับเกิดจากปัญหาอุปสรรคหลายอย่างเพราะมันเข้าหน้าฝนพอดีแล้วก็ที่แปลงนั้นหญ้ามันรกไว กำลังอยู่ในช่วงทำระบบน้ำครับเดี๋ยวก็เสร็จ วันนี้มีโอกาสกลับมาบ้านเพราะว่าที่บ้านเกิดปัญหาอุปสรรค เรื่องกระแสไฟฟ้า คือไฟฟ้ามันลัดนิวตรอน สายบวกกับสายลบมันแมทชิ่งกันแต่ไม่ใช่ช็อตแต่มันหลวมทำให้เกิดกระแสไฟทั้งสองสาย จึงทำให้ไฟที่บ้านเราดับ ไฟที่บ้านนี้ดับไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิด รอบบ้านเลย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนทุกที่ทั่วไทย ทุกเวลาเราสามารถมองเห็นบ้านเราทุกมุม ใครจะเข้าจะออกใครจะไปจะมาเราจะเห็นหมด แต่ถ้าไฟดับก็คืออุปสรรคใหญ่ <laughs> เลยต้องกลับมาดูบ้าน กลับมาบ้านก็จะมาเห็น พริกไทย ซึ่งมันอยู่ตามธรรมชาติของมันซึ่งเราปลูกไว้แล้วแต่เรายังไม่ได้ดูแล น้ำก็ไม่ได้ลด ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้าง โคนต้นก็ไม่ได้ทำ รกครับนี่รก แต่วันนี้จะทำโคนต้นให้สะอาด แล้วก็เติมขี้วัวเอาฟางคลุม อันนี้คือผลิตผล ของธรรมชาติซึ่งพริกไทยออกมาเอง นี่ออกฝักมาเองเนี่ย วันนี้เป็นวันพระวันธรรมสวนะวันเสวนาธรรม <laughs> หลายคนก็อยู่ที่วัดนะไม่ได้ติดตามรายการก็เดี๋ยวติดตามย้อนหลังครับ เพราะว่าผมก็จะรีบไลฟ์แต่ช่วงเช้าแล้วก็จะรีบทำทำโคนต้นตรงนี้เนี่ย เอาเอาเถาวันเอาเถาพริกไทยเอาเถา อันนี้ออก แล้วก็ฟื้นดินนี้ขึ้นมา ใส่ขี้วัว ขี้วัวครั้งปีเด้อเดี๋ยวขี้วัวใหม่ ขี้ไก่อย่าเพิ่งใส่ แล้วก็ ให้น้ำ ให้ฮอร์โมน เสริมการเจริญเติบโต <laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี สวนเสน่ห์จันทร์ พิรพัฒน์บางแค ผู้จำหน่าย และก็ผลิตเสน่ห์จันทร์คุณภาพ โดยได้แม่พันธุ์คุณภาพไปจากสวนเสน่ห์จันทร์บ้านทะเยี่ยม <laughs> หลายสายพันธุ์ ติดตามอยู่ค่ะ อ่า ไหว้พระ เอาข้าวขึ้นหิ้งพระแล้ว เอาน้ำขึ้นหิ้งพระแล้วกำลังติดตามอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณครับในกำลังแรงใจและก็การมีส่วนร่วมในการจะทำรายการเสียงภาพชัดเจนดีไหมครับ คุณพิมรพัฒน์ ติดตามอยู่ที่ บางแค อันนี้เป็นพริกไทยซึ่งออก ตามธรรมชาตินะครับ นี่ ผมถึงบอกว่าพริกไทยนี่เป็นพืชที่น่าปลูก วันนี้ผมไม่ได้ดูแลเลยนะ ผมไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด แปลงพริกไทยนี่อยู่ที่บ้าน พอเข้าหน้าฝนปั๊บ ถ้าหากเรา มีการตัดแต่งกิ่งบ้าง มันจะออกมากกว่านี้ วันนั้นก่อนจากที่นี่ไปผมไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งไม่ทันแล้วก็อากาศมันแรง ร้อน ใบมันร่วง เสียงภาพชัดเจนดีมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากครับ พอใบแก่มันร่วงเนี่ยใบตรงนี้มันร่วงเนี่ยใบแก่ๆนะถ้าไม่ร่วงก็ออกบ้าง มันจะเกิดใบอ่อนขึ้นมา พอใบอ่อนมันมาปั๊บเนี่ยช่อมันมาเอง วันนี้ท่านมีโอกาสได้เห็นช่อ สามเจเนเรชัน รุ่นแรกคือรุ่นนี้ เขียวอ่อนๆพร้อมกับใบอ่อน รุ่นที่สองคือรุ่นนี้ เขียวขึ้นมาหน่อย เริ่มมีตุ่มตาดอก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องบำรุง บำรุงธาตุอาหารต่างๆ ว่าจะเป็นธาตุอาหาร ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นในการยืดช่อ เร่งเม็ดโตเร่งเต่งเร่งตึงเร่งเม็ดใหญ่ แต่พอมาถึงช่วงนี้ มันจะออกสีเหลือง นี่ ช่อจะออกสีเหลืองและดอกมันบาน โพสก่อน ดอกมันจะบาน พอดอกบานช่วงนี้งดให้น้ำงดให้ยาอย่าเพิ่งให้มันโดน จนกว่าเกสรมันจะโรยไป พอโรยไปมันก็จะขึ้นเม็ดแบบนี้ มันก็จะขึ้นเม็ด พอขึ้นเม็ดปั๊บจะกลับมาเป็นสีเขียวอีก เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงสีเหลืองๆเนี่ยอย่าเพิ่งให้มันโดนฝน หรือโดนยา ให้เรนูเกสรมันผสมพันธุ์กัน มันก็จะ ไม่หลอ แล้วก็ ไม่ร่วง ถ้าหากช่วงนี้ดูแลไม่ทันมันจะร่วงนะครับมันจะร่วง แล้วก็ถ้ารอดมันก็จะหลอไม่เต็มฝัก นี่คือช่วงสำคัญสำคัญในการดูแลพริกไทย วันนี้หลายท่าน ได้ปลูกพริกไทยแล้ว ไม่ว่าจะซื้อมาจากตลาดซื้อมาจากร้านต้นไม้ อยากปลูกลองปลูกเพราะว่าห้าปีที่แล้วกระแสพริกไทยดังมาก ผมเป็นคนจุด กระแสพริกไทยมันขึ้นมา หลายคนก็มาฟังผมพูดทั้งใน YouTube ทั้งมาประชุมที่บ้าน แล้วก็เอากลับไปทำกันหลายคนก็ทำจากโครงการเรานี่แหละ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาเต็มรูปแบบ คำว่าเข้ามาเต็มรูปแบบนั้นคือต้องมาร่วมกับเรา เต็มรูปแบบทั้งการดูแลทั้งการ จดบันทึก หรือ วิธีการต่างๆจะต้องมี การ ทำร่วมกัน วิทยาการนอก เราต้องรับทราบร่วมกัน หลายคนรับวิทยาการนอกเข้ามาเราไม่ได้ผลแต่ไม่ได้บอกเราว่าทำอะไรไปบ้าง พอส่งผลเสียหายก็ ปิดใจ เสียหายออกจากโครงการไป หลายคนก็ดูรูปแบบเราแล้วก็ไปทำแล้วก็ไม่ได้ผลไม่มาถึงขั้นตอนที่มันออกฝักอย่างนี้ หลายคนมาถึงขั้นตอนออกฝักนี้แต่ไปต่อไม่ได้ หลายแปลงก็ร่วงหล่นเสียหายฝักหลอฝักไปเต็ม วันนี้กดติดตามครับ หากท่าน ต้องการเก็บข้อมูล ช่วงสำคัญต่างๆเราไปอยู่ที่ละเอียดเป็นช่วงเริ่มต้นในการปลูกในการทำแปลงในการทำฟาร์ม เราก็จะมาอัปเดตที่มันติดที่แปลงเรานี้ให้ดู หลายคลิปท่านอาจจะเคยชม เรื่องพริกไทย หลาย YouTube เคยทำ แต่ยูทูบเบอร์ที่เขาทำเขาไม่ได้ปลูกเอง เขาไปหาถ่ายตามแปลงที่เขามีอยู่แล้ว ซึ่งเจ้าของแปลงที่เขาทำติดหรือว่าทำดีเขาก็ไม่ได้บอกทั้งหมด ไม่บอกเคล็ดลับทั้งหมดเพราะว่าพริกไทยนั้นมันมีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีความลับสูง บอกในแง่ตรงๆไม่มีใครรู้จักพริกไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน YouTube ไม่มีเจ้าของแปลงใดบอก เคล็ดลับทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตรงนี้พริกไทยจึงเป็น เรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวจริง ซึ่ง ท่านเกษตรกร ไม่รู้ ระบบทั้งหมด ตั้งแต่การทำกิ่งพันธุ์ตั้งแต่การดูแลช่อ เพิ่มผลผลิตการแปรรูปจนถึงระบบการตลาด ท่านไม่รู้ทั้งหมดแน่นอน แต่วันนี้ช่องซีรอนพีพี โดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดซีลอนพีพีฟาร์มเวิลด์จังหวัดพิจิตร กำลังถ่ายทอด ขอให้ท่าน เทน้ำออก ครึ่งแก้ว อย่าล้นแก้ว ถึงท่านจะซ้ายทีขวาที ก็ขอให้โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังวันนี้ผมมา ถ่ายจากแปลงจริงจากบ้านผมเอง จากฝีมือการปลูกตั้งแต่ ช่วงเริ่มต้นจนถึงวันนี้ ห้าปีกว่า พริกไทยผมไม่เคยตายไม่ตายเลยเนี่ย ถึงมันจะรกบ้าง กลับมาแล้วก็ดูแลแต่พริกไทยยังอยู่ได้ มันอยู่ได้ด้วยสาเหตุใด มันยังติดดอกออกฝักด้วยสาเหตุใด แล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงตรงนี้ต่างหาก วันนี้ทุกต้น ออกฝัก เต็มหมด ที่โคนรกมาก น้ำไม่ได้ลด ระบบน้ำที่นี่ยังไม่ได้ติดตั้ง หากเสร็จจากแปลงร้อยเอ็ด ก่อนที่จะไปแปลงชุมแพผมจะมาทำระบบน้ำที่แปลงผมก่อน วันนี้ติดฝักระยะ โดยไม่ได้พึ่งพา ระบบซึ่งผมเคยวางไว้อย่างดี มันก็ยังติดดอกออกฝัก มันก็ยังอยู่ได้ นั่นบ่งบอกว่าพริกไทย ที่ผมเคยบอกว่าปลูกลงทุนเพียงครั้งเดียว มันสามารถ ติดดอกออกฝัก ให้ผลผลิต ตลอดทั้งปี แล้วก็ยืนยัน หากทำเต็มระบบ พริกไทย ไม่มีฤดูกาล มันจะให้ผลผลิต ทั้งปี แล้วก็ อยู่ ยง ถึงห้าสิบปีขึ้น นั่นหมายความว่า ท่านปลูกหนึ่งครั้ง ด้วยวิธีการและก็ ระบบ ซึ่งเรา พริกไทยจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวจริงซึ่งจะสามารถ ทำรายได้และก็ทำเป็นธุรกิจได้ แล้วก็เป็นพืชซึ่งสามารถส่งต่อลูกหลานเป็นมรดกตกทอดได้ หากท่านมีสามไร่ขึ้น แต่ ห้ากิโล ช่วงที่มันออกนั้นอยู่เดือนไหน อยู่ฤดูกาลใด กิโลละเท่าไหร่ หน้าไหน ฤดูกาลใด พริกไทยสดไม่เคยต่ำกิโลละห้าสิบบาท หน้าไหนฤดูกาลใด พริกไทยดำพริกไทยขาวขาดเรามีไหม ช่วงนี้พริกไทยดำพริกไทยขาว กำลังขาดจากระบบของเมืองไทย ที่เราได้เห็นได้มีได้บริโภคทุกวันนี้ มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน รับประกัน พริกจากเมืองไทยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ พริกจากเมืองไทยมาจากไหนมาจากจันทบุรีส่วนใหญ่ มาจากจันทบุรีมาจาก แถว ท่าใหม่ แถวแก่งหางแมวเท่านั้นที่เป็นพริกไทยดำ แต่ถ้าส่วนอื่นส่วนใหญ่จะเป็นพริกไทยสดหรือซีลอน ถ้าพริกไทยดำมันจะมาจากสารวัก มีเพียงโซนจันทบุรีแล้วก็แถวแก่งหางแมวท่าใหม่ นอกนั้นถ้าเป็นพิษณุโลก จังหวัดเลย สุโขทัยกำแพงเพชร เพชรบูรณ์ หาพันธุ์พริกไทยดำยากมากวันนี้ผมกำลังนำพันธุ์พริกไทยดำไปลงที่อีสาน เขตจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เป็นพันธุ์พริกไทยดำพันธุ์พิเศษซึ่งเราได้ปลูกร่วมกับพันธุ์อินเดีย เม็ดมันจะใหญ่จะหอม เทียบเท่ากับของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเรานำเข้ามา วันนี้ประเทศไทยทั้งประเทศ บริโภคพริกไทยดำพริกไทยขาวพริกไทยป่น วัตถุดิบ นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ หากท่านไม่เชื่อ ให้ไปดูข้อมูลการนำเข้าจาก ศุลกากร บ้านมะขาม อำเภอมะขามจันทบุรีตรงนั้นจะมีแหล่งข้อมูลในการนำเข้าพริกไทย จากประเทศเพื่อนบ้านเข้าสู่ประเทศไทยวันนี้ เรากำลังลดขั้นตอนการนำเข้า ทั้งพริกไทยสดพริกไทยดำ พริกไทยขาวพริกไทยแห้ง แล้วมาขยายแปลง ช่วงที่ผ่านมาเรามีตลาดเรามี กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็เรามีที่นำส่ง ทั้ง ไมโครแมคโครโมเดิร์นเทรดเรามีตลาดแล้วแต่ว่าผลผลิตของเรา มีไม่มากพอ ซึ่งเราจะทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทต่างๆได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเดินก้าวใหม่คือขยายแปลงเพิ่มโดยใช้พริกไทยดำนำร่อง ส่วนพริกไทยสดจะลดปริมาณการปลูกลง เพราะว่าพริกไทยสดเรามีเพียงพอในการส่งตลาด ทั้งตลาดไทยทั้งแมคโครไมโครเรามีพออยู่ เราจะทำพริกไทยดำ พริกไทยแห้ง ส่งตลาดโรงงานแล้วก็แปรรูป เข้าสู่ระบบไมโครในเมืองไทยทุกทิศทั่วไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยวันนี้ไม่ได้ขายฝันวันนี้เรามองกันเรื่องจริงเราพูดกันจากประสบการณ์เราพูดกันจากคนที่ทำตลาดเองเราพูดจาก เราลงพื้นที่เอง และเราปลูกดูแลเองทุกขั้นตอน อาจจะยังไม่ใหญ่ไม่โตแต่อนาคตพริกไทยวันนี้โตแน่นอนเพราะว่า โลกใบนี้จะอยู่สถานการณ์ใด จะเอลเนโย จะโลเดโย จะร้อนจะฝนจะหนาวจะน้ำจะท่วม คนต้องอยู่ต้องกินต้องบริโภค พริกไทย คือไม้เครื่องเทศ และก็ไม้พืชเศรษฐกิจอยู่ในห่วงโซ่อาหาร ซึ่งคน ทั่วโลกบริโภค แล้วพริกไทยคือราชาเครื่องเทศ ซึ่งยังไม่มีคู่แข่ง มีเพียงพริกไทยเท่านั้น ต่อให้เป็นดีปลีมะแขวน หรือพืชตัวใด จะมาแทนที่พริกไทยไม่ได้เลย วันนี้พริกไทย ยังไม่มีเครื่องเคียง หรือยังไม่มีเครื่องสำรอง ถ้าจะเป็น พืชชนิดอื่นมีสำรอง แต่ถ้าเป็นพริกไทยทั้งรสชาติทั้งคุณภาพ ทั้งธาตุอาหาร สารอาหาร ไม่มีอะไรจะแข่งพริกไทยได้เลย พริกไทยจึงอยู่ใน ระดับราชาเครื่องเทศ หากท่านเริ่มต้นวันนี้ยังไม่สาย จะปลูกมากปลูกน้อย ศึกษาครับ กดติดตาม ครับสำหรับนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี การเกษตรทุกท่าน ทุกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทุกเพศทุกวัย วันนี้เรากำลังเดินหน้าเรื่อง พืชพันธุ์ธัญญาหารสาขาเครื่องเทศ และกำลังทำพืชเป็นราชาเครื่องเทศ พริกไทยเป็นราชาเครื่องเทศจริงหรือเปล่า พริกไทย ขายได้จริงหรือเปล่า พริกไทยมีตลาดหรือเปล่าทำแล้วจะได้ผลไหมทำแล้วจะขายไหน ศูนย์ แปด หก ครับ สาม ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด หรือติดตามเราทางเพจเพื่อนเกษตรพริกไทยซีลอนพีพีทาง Facebook หรือจะติดตามเราทาง YouTube ก็ เกษตร Max Grow หรือจะติดตามเราทาง TikTok เราก็จะเพิ่ม ข้อมูลเรื่องพริกไทยทั้งระบบ ลงไปใน TikTok ด้วย ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ซึ่งเป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็น เพื่อนในรายการของเราทั้งสามช่องทาง ทั้งทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok ทั้งช่วงไลฟ์สดและช่วงติดตามย้อนหลัง ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกที่ทั่วไทย ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ทุกสาขาอาชีพ แล้วก็ โดยเฉพาะท่านที่ทำเกษตร โปรดพิจารณาพริกไทยเป็นพืชทางเลือก วันนี้ที่ผมทำพริกไทยคือพืชทางรอด ผมจะกลับร้อยเอ็ดอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผมก็จะกลับมาทำพริกไทยส่งโรงงานอีก เพราะว่ามี เอ็ม โอ ยู ทำส่งโรงงานลูกชิ้น ทุกเดือน เดือนละสองร้อยกิโล ถึงสองร้อยห้าสิบกิโล แค่ สองร้อยกว่ากิโลนี้ผมก็หาส่งยากแล้วทุกวันนี้ นะครับ หาในเมืองไทยนะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนำเข้ามา หาในเมืองไทย หาพริกไทยดำของเมืองไทยจริงๆ ให้ท่านลองไปหาสิ ท่านดูเป็นไหม พริกไทยดำของเมืองไทยเป็นเม็ดยังไง พริกไทยขาวของเมืองไทยเป็นกลิ่นยังไง ท่านดูเป็นหรือเปล่า ที่ท่านเห็นโอ้เยอะแยะเป็นกระสอบเป็นโกดัง รับประกันไม่ใช่พริกเมืองไทยแน่นอนครับสำหรับนี้ต้องขอ ขอบคุณขอบคุณ ทุกท่าน ทุกคนที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามขอบคุณคุณพิรพัฒน์ ศรีวรนันท์ คนสวยสวนเสน่ห์จันทร์บ้านบางแค ติดตามรายการแล้วก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ซึ่งติดตาม ทั้งช่วงไลฟ์สดและก็ย้อนหลังแต่ไม่ได้คอมเมนต์เข้ามาก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณและก็เป็นการขอบพระคุณยิ่งหากท่านจะติดตามรายการนี้ ทุกช่วงของการไลฟ์สดหรือช่วงอัปเดตสถานการณ์หรือช่วงติดตามย้อนหลัง ดีกดไลค์ครับแชร์กดแชร์ไม่แน่ใจ ให้โทรหา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด รายการพริกไทยจากซีลอนพีพีฟาร์มเวอร์นี้ มีทั้งภาพบวกและภาพลบ ภาพบวกเกิดจากอะไรภาพลบเกิดจากอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คนที่เคยร่วมโครงการแล้วบวกเพราะอะไรคนที่เคยร่วมโครงการกับเราแล้วลบเพราะอะไร คนที่ออกจากเราไปเกิดจากสาเหตุอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังวันนี้ครับสเลนขอนำรายการจากลาพี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ไปก่อน เพราะว่า จะรีบ มาทำความสะอาดโคลนโคนต้นพริกไทยตรงนี้ นี่มันออกมาถึงโคนแล้วนะ มันออกมาถึงโคนเลยแต่มันรก เพราะฉะนั้น ความรกของแปลงพริกไทยนั้นจะทำให้ส่งผลเสียกับฝักพริกไทยซึ่งมันออกมาแล้ว หนอนจะเข้าข้อหนอนจะลงต้น แต่ที่เราทำนั้นเป็นพริกไทยเกษตรอินทรีย์เราไม่อยากให้ใช้สารเคมีเป็นยาปราบศัตรูพืช เราไม่อยากให้ใช้สารเคมีซึ่งเป็นยาฆ่าหญ้าเราจะ ดูแล เรื่อง การดูแลความสะอาดแปลงโดยการถอนการดายเท่านั้น ครับ ต้องขอในการจากเราไปก่อน ขอบคุณคุณธีรพัฒน์ศรีวรนันท์ สวนเสน่ห์จันทร์บางแคขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกที่ทั่วไทย ทุก จังหวัดทั่วประเทศไทยดีกดไลค์แชร์กดแชร์ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้วันพระ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล บันดาลดลให้พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งมุ่งมั่นปรารถนา รักษาตนรักษากายรักษาใจให้พ้นจากบาปจากกรรมจากความทุกข์ทั้งเพศทั้งมวล เดินทางไปไหนใกล้ๆครับให้ท่านเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัย โชคดีทั้งไปและกลับร่ำรวยทรัพย์ทั้งกลับและไปอย่าเจ็บอย่าจนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผิดตกขออภัยผิดใจขออโหสิกรรม จากลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ